ไม่ใช้สปรินท์เตอร์ 2520 คันแรก กรุงเทพจุกเสม็ด ขบวนรถเร็วพิเศษที่ 997 ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุก สวนกันกับดีเซลรางอีกขบวนหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นขบวนไหนมาดู